ครับผมก็สวัสดีนะครับ งานประจำทำนานะครับผม ก็วันนี้พามาดูกขแปดห้านะครับอายุอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบวันแล้วนะครับเหลืองทั้งแปลงแล้วครับก็จะมี ด้านบนหน่อยๆนะครับที่ยังติดเขียวอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวพามาอัปเดตนะครับมาดูรวงข้าวนะครับกขแปดห้านะครับ หลังจากที่ผมเจอปัญหานะครับเม็ดด่างเม็ดดำนะครับผมก็ได้พ่นไปแล้วนะครับ ครับแปลงข้างล่างนี้ก็ เหลืองเหลืองก่อนข้างบนนะครับนี่ครับ มาดู ลักษณะรวงของกขแปดห้านะครับ นี่ครับ ก็เริ่มเหลืองแล้วครับเริ่ม ตรง ดูตรงโคนนะครับ นี่ครับ เริ่มเหลืองเริ่มสุกหมดแล้วครับ ก็ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวก็ ปล่อยน้ำนะครับปล่อยน้ำออกก่อนครับ ประมาณ สักสี่ห้าวันที่แล้วนะครับ แปลงน้ำแห้งเร็วมากครับ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มมีแดดนะครับ เริ่มมีแดดก็ ข้าวก็จะ สุกไวนะครับ ใบก็จะแก่เร็วนะครับ นี่ครับ นาก็จะรกหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งตัด หญ้าไปก็ตัดไปนานแล้วครับตอนนี้หญ้าก็เริ่มเยอะ นะครับนี้แปลงด้านล่างนี้ก็จะสุก ครับเริ่มเหลืองกว่าข้างบนนะครับ ดูลักษณะนะครับ รวงข้าวตอนนี้ครับต้นก็ไม่สูงมากนะครับ ถือว่าต้นเตี้ยเลยนะครับประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ต้นไม่สูงนะครับ แล้วก็ไม่ล้มด้วยนะครับ ก็ยังมี นะครับก็ยังมี เม็ดดำป่าปลาอยู่บ้างนะครับแต่ก็ อย่างว่านะครับยังไม่ได้ เตรียมฉีดพ่นตอนก่อนที่ข้าวจะออกรวงนะครับก็เจอปัญหา ก็แก้ไปนะครับ ก็ถือว่ายังดีนะครับ ยังดีอยู่นะครับข้าว บางรวงก็โอเคอยู่นะครับ ปกติแล้วแปลงนี้นะครับพื้นที่ห้าไร่เนี่ยผมก็ ใส่แต่กขสี่เก้านะครับ แล้วก็พิษณุโลกสองนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็จะใส่ นิยมใส่กขสี่เก้านะครับ ส่วน ข้าวพันธุ์นี้ก็แถวนี้ยังไม่ค่อยมีใครใส่นะครับผมก็ลอง ลองใส่ดูฤดูกาลแรกนะครับ ก็ยังไงได้ผลผลิตยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่า วันนี้ก็เจอปัญหาอย่างที่บอกนะครับมีทั้งโรคเชื้อรานะครับ โรคดอกกระถินเมล็ดดำนะครับเมล็ดด่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับครั้งแรกนะครับที่ทำข้าวพันธุ์นี้นะครับ ก็ได้เป็น กรณีศึกษาไปนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ช่วงนี้ ช่วงที่ออกออกดอกหรือว่าช่วงที่ ข้าวกำลังโผล่นะครับพอดีเจอแต่ฝนนะครับทุกวันเลยครับ ก็เลยทำให้ มีปัญหาเรื่องเชื้อรานะครับ ตรงนี้ครับ ดูขนาดรวงข้าวนะครับ ก็ มีเม็ด เหลืองติดเขียวบ้างนะครับมีเม็ดด่างเม็ดดำนะครับด้วยนะครับ ก็ถือว่า มี ป่าปลายครับ ก็ยังมีเมล็ดที่ สมบูรณ์อยู่บ้างนะครับ ก็จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับตรงไหนที่ ระยะข้าวนะครับห่างๆนะครับรวงข้าวก็จะใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็ต้อง หว่านข้าวนะครับให้พอดีนะครับให้ได้ ระยะของต้นนะครับห่างๆไว้นะครับเนี่ยครับ ทรงกอก็จะใหญ่แตกกอได้ดีนะครับรวงข้าวก็จะใหญ่นะครับ เมล็ดสมบูรณ์นะครับ อันนี้คือ ลักษณะต้นข้าวนะครับที่ ได้ระยะนะครับนี่ครับตรงกอก็จะใหญ่นะครับ ก็ถ้าเป็นยิ่งเป็น นาดำนะครับ รวงข้าวก็จะใหญ่นะอันนี้คือนาหวานนะครับผม โอ้ขี้นกเยอะเลยครับผม นี่ครับอันนี้คือนาหวานนะครับ แต่ว่ามุมนี้ก็คือเป็นมุมที่น้ำตกหรือปล่อยน้ำทิ้งนะครับ นะครับดูลักษณะรวงข้าวนะครับ เนี่ยครับมันก็จะเป็น รวงใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ให้ดูลักษณะรวงข้าวนะครับเต็มๆนะครับ ครับมีติด ติดเชื้อรานะครับมีเม็ดดำนะครับ นี่ครับ รวงข้าวด้านล่างนะครับก็จะ ดูสมบูรณ์นะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ขาดน้ำนะครับ มุมนี้ก็จะ รวงใหญ่แล้วก็ต้นข้าวที่ผมมาซ่อมนะครับช่วงนี้ ก็จะเหมือน ที่เราปักดำนะครับ งั้นเรารวงข้าวก็จะดู นะครับ ใหญ่ๆนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ บริเวณด้านล่างนะครับ อันนี้คือล่างๆของแปลงนะครับ นี่ครับเหลืองแล้วครับนะครับอันนั้นข้างด้านบนนะครับ อันนี้คือด้านล่างที่ผมมามาดูนะครับ ระยะต้นข้าวนะครับก็คือ ระยะห่างนะพอดีนะครับไม่หนาแน่นเกินไปนะครับ ถ้าบริเวณไหนที่ ข้าวหนาแน่นนะครับเป็นกระจุกนะครับรวงข้าวก็จะเล็กนะครับ แล้วก็ปัญหาของ โรคแมลงก่อกวนก็เยอะนะครับ ก็พยายามจะหว่านนะครับให้ได้ระยะที่ห่างๆไว้นะครับแต่ว่าเรื่องของ อ่า หนูนะครับหนูนาอะไรบ้างนี่ครับ เราก็มีหว่านเผื่อหนูเผื่อนกนะครับ กลัวว่าข้าวจะ ขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ต้องเผื่อนะครับพอเผื่อมากไปก็ อย่างที่เห็นบางจุดนะครับข้าวก็จะรวงเล็กนะครับนี่ครับอันนี้คือ ท้ายแปลงนะครับรวงข้าวก็จะประมาณนี้นะครับ ครับก็จะ เป็นรวงดีกว่าด้านบนนะครับหรือว่าตรงที่ หนาแน่นนะครับ นี่ครับคือ ด้านล่างนะครับแปลงด้านล่างนะครับ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยววันเก็บเกี่ยวจะมาอัปเดตนะครับ เรื่องของผลผลิตนะครับว่า จะได้เท่าไหร่ยังไงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ